วิ่งทางไหนอ่ะ
ฝั่งเขาเลยเนี่ย อยู่ตรงเขาอยู่ข้างๆเขา
เอาเว็บ
นะอย่าขยับอย่ายิงนะมันจะยิงเขา ตาย
สวัสดีผู้คน เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย Arena Breakout ก็ได้ปล่อยซีซั่น9มาให้เราเล่นแล้วทุกคน ซึ่งเอาจริงๆมันก็ปล่อยมาค่อนข้างนานแหละ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้จะขยายความอะไรมันเพิ่มนะ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่า Thermal เนี่ยมันจะชอบใส่เซตใหญ่ๆใช่ไหมเกราะ6หมวก5อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเอาปืนกากๆไปยิงเนี่ยมันคงเป็นเรื่องลำบากสำหรับ patch นี้ด้วย ผมก็เลยอยากจะใช้ปืนที่มันแรงๆอย่างเช่นพวกเจาะ6แต่ผมจะไม่เอาพวกปืนแพงๆไปอย่างเช่น MK ถ้าไปเล่นเจาะ6ผมบอกเลยว่ากระสุนเนี่ยหมดแม็กแน่ๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมานำเสนอปืนที่ประหยัดกระสุนสุดๆเลยทุกคน เห็นใช่ไหมครับ ใช่นั่นแหละครับทุกคน ก็อย่างว่าทุกคนครับเหตุผลที่ผมเอาปืนนี้มาเนี่ยเพราะมันประหยัดกระสุน และกระสุนที่ผมใช้จะเป็น M61 นะ เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน
เออ ดีกว่าเดิมเยอะ
เฮ้ยอย่างนี้ เป็นของได้หมวกห้าหมวกเทอร์มอล
ฮะ
แต่หมวกห้า
อยู่ตรงนี้มันปลอดภัยยังไงวะถาม บอทยิงแล้วนะมีคนตามหลังเรามา นู่นจะได้ยิงไม่ได้แล้วเนี่ยวันนี้มันไม่อะไรวะ น้ำเจอคนสอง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 คน
อ๋อแล้วละ ตายหนึ่ง
น่าจะหมดอ่ะ
แม่ง
มันวิ่งหนีใครมาไม่รู้อ่ะนะ มันวิ่งไอตัวนั้นมันวิ่งหนีหลบหลังต้นไม้แล้วมันก็พันยาแสดงว่าน่าจะโดนตัวจากไอตรง ฝั่งเกิดฝั่งนู้นไล่มา เหมือนแบบมันเจ็บแล้วอ่ะ คน
มีเสียงสไนด์ ใช่ปะ
เขาไม่ได้ยินนะได้ยินได้ยิน
แต่ว่า หรือเปล่าไม่รู้
ตัวที่เขายิงกันเหรอ
เนี่ยภารกิจยิง มาตรงมาร์กอะ
เฮ้ยรู้ได้อย่าตายนะพี่ขอละ M14 ฮะ เวฟนะเวฟบอทเหรอ
พี่แต่งเต็ม
ตกใจหมด
เรียไม่เก็บเสียง อุ้ย ถ้าสโคปโคตรเวอร์กิ
อะไรมันไวมากเลยใช่ไหมปุ๊บปุ๊บพับพับเลยใช่ไหม
เรารีรอบได้เลยเนี่ย
จริงกี่เร็วก่อนอยู่ใกล้ปลอดภัย ดีเลยก็ได้นะอย่าเน้นฟาร์มทุกคน
ออกท่อเลย
ท่อเองใกล้สุดท่อดีสุดตอนนี้ ดีรอดนะทุกคน คืนเงินก่อนคืนเงินได้ให้แล้ว <laughs> นะเข้ามา <coughs> เรามา
เราจัดของไป
สวย เกมเร็วฟาร์มไวฟาร์มไวออกจบไม่ต้องกลัวตายสุดยอดว่ะ
ไม่พี่กินทางกระเป๋าปะ
ฮะ
กินทางกระเป๋าปะ
มันไม่ต้องถอดนะมันออกได้เลย
อ๋อ
ทำไมบอกว่าถอดกระเป๋าอะ
แจวแจวปะ
โอ้ย
Oh my god.
เอ้ยน้ำสี่ช่อง ฟันมัน เฮ้ยเยอะจังวะ ยิงก็ได้นะยิง ไอ้บอทเกาะสี่วัดเนี่ยน้ำไอ้ตรงหน้าต่างอย่างเงี้ยมันโดดลงได้แล้วอะ เราเจอคนมาชาร์จเราโดดลงนี่
บัตร100%
มีคนนะ
ไม่คนมาหรอ
ใช่ มีคนอยู่ไอ้ตรงไอ้ ศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์อะไร ที่แบบ มันมีมาอาวุธมหาศาล เอ๊ะ move ลงไปก็ได้งั้นไป เฮ้ยเดี๋ยวมันเล็งได้นี่ น่ามีคนวิ่งเห็นปะ
ไม่กิน
คนถ้ามันวิ่งลงมาเมื่อไหร่เตรียมโดดลงหน้าต่างวิ่งไปที่อื่นเลยนะโอเค
เอาเขาอ้อมดีกว่า
มันไม่มาหรอกอ้อม เฮ้ยอย่าบอกว่ามันรู้อ่ะ
เพราะมันไม่มีเลย
กำลังไปตามไปเหมือนกันเฮ้ยอย่าบอกว่ารู้อ่ะเฮ้ยรู้ดีเปล่า
มีเว็บในนี้
โอ้
เดี๋ยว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  หยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับผมไม่เห็น
อ้าวเขาตายเลย <laughs> มีตัวหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายน้ำด้วยด้านในอ่ะด้านในโรงอ่ะนะมันยิงเขาอ่ะ เขาตายไปแล้ว
ไม่ใช่บอทเหรอ
ไม่ใช่บอทบอทอะไรยิงหัวเขานัดเดียวตายแล้วคือเขากำลังวิ่งอยู่ดีๆแล้วเขาเป็นลมเลยเมื่อกี้ มีตัวดักอยู่ด้านใน มันน่าจะอยู่บนหลังคาบ้านมั้งนั่นแหละในนั้นเลย หรือไม่ก็ที่อื่น หรือไม่ก็ตัวที่น้ำยิง ไม่รู้แล้วตกใจหมดเมื่อกี้บีมบอ เออ <coughs> นั่นเล็งหัวมันซะ ปรับ scope <laughs> เบร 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 แต่ถ้าเราเปลี่ยนปืนเราจะใช้กระสุน M61 ไม่ได้แล้วนะนะก็จะถ้าเจอเซตที่หัวเบิ่มๆขึ้นมาก็คือจบเลยนะงงเลยเมื่อกี้เอ้ยหรือว่า ไอ้คนนั้นวะที่น้ายิงไปคือคนที่ฆ่าเขา
ใช่ไม่ใช่ไอตัวนั้นสกา
thermal ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าเราเอา thermal ไปเล่น
อันจริงอะ
<laughs> ไม่ฐานน้ำก็เดี๋ยวถ้าน้ำเอาจริงเขาก็เอา
แต่ไม่อยากเล่น
รองั้นรอให้แบบมืดกันดิ
ใช่ครับทุกคนได้ยินถูกแล้วฮะคลิปหน้าพวกผมจะเล่น thermal กันแน่นอน เพราะตอนนี้ M110 ที่ผมว่าตอนต้นคลิปเนี่ยแม่งไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยจริงๆผมตายไปหลายรอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรอบหน้าขอ thermal แน่นอนทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราไปเจอกันคลิปต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนไปเจอกันฮะ